นี่ครับรอมา 18 ปีครับผู้ชมครับวันนี้สมหวังนะครับสำหรับสาวนุ่นสุทธิภานะครับเธอมีการโพสต์ภาพย้อนอดีตวันวานครับเธอเคยเป็นแฟนคลับตัวยงของพี่ซีศิวัฒน์ครับ 18 ปีผ่านไปจนวันนี้ครับไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเองเนี่ยจะได้เข้ามาสู่วงการบันเทิงและได้กลับมาถ่ายรูปกับพี่ซีศิวัฒน์อีกครั้งหนึ่งครับแต่ปรากฏว่าเรื่องราวนี้ก็ไม่วายเกิดดราม่าขึ้นนะครับผู้ชมครับเพราะว่ามีแฟนคลับเนี่ยมาคอมเมนต์เตือนคุณเอมี่บอกว่า ระวังให้ดีนี่ครับก็เกิดเป็นดราม่าอีกแล้วผู้ชมนะครับสำหรับสาวนุ่นสุทธิภานะครับเธอโพสต์ IG ครับบอกว่า 18 ปีที่รอคอยบอกพี่ซีว่าเราเคยเจอกันเมื่อนานมากแล้วนานมากๆตอนงานรับปริญญา ตอนนั้นยังไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้มาอยู่ในวงการบันเทิงด้วยซ้ำเด็กมากและรูปนี้คือครั้งที่2ที่ได้เจอพี่ซีอีกครั้ง คลิปออนวันนี้ตามไปดู YouTube นุ่นสุทธิภาได้เลยครับนี่ขณะที่พี่ซีศิวัฒน์เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ที่รูปดังกล่าวนะครับพร้อมข้อความบอกว่า55เพิ่งเข้าไปดูมีเด็กน้อยแอบปลื้มว่ะกราฟนี่ครับแล้วก็มีการลงรูปนะครับผู้ชมครับตั้งแต่นุ่นเนี่ยยังเด็กอยู่เลยนะครับพร้อมกับรูปปัจจุบันก็คือเนี่ยครับนั่งพี่ซียืนอยู่ข้างบนนะแล้วก็โอบไหล่แล้วก็นุ่นเนี่ยนั่งอยู่นะครับแต่ปรากฏว่ามันก็มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเพราะมีชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์คุณผู้ชมครับ แล้วก็มีการบอกว่าหนีไปอะไรแบบนี้นะบอกว่าเนี่ย เตือนเอมี่นะครับบางคนก็บอกว่าโอ้พี่ซีหล่อจังบอกเอมี่รีบมาคุมพฤติกรรมหน่อยนี่บอกว่าเธออยากเจอทุกคนก็คือเข้ามาดราม่าบอกว่าใครก็ได้ช่วยพาพี่ซีหนีไปหน่อยนี่แล้วก็บอกอย่าไปเล่นกับแฟนเขาอะไรแบบนี้เดี๋ยวมันจะเหมือนคู่กับนิกกี้ก้อยโอ้โหลามไปถึงขั้นนั้นครับผู้ชมครับดราม่ากันไปนะครับแต่สาวนุ่นก็ยืนยันว่าเป็นแค่แฟนคลับนะครับแล้วก็หนุ่มซีก็เข้ามาคอมเมนต์เอ็นดูครับไม่มีอะไรเกินเลยแน่นอนครับผมว่านะ